โรงพยาบาลหลังจากที่น้องเขามีอาการ panic ตกลงน้องมีอาการ panic หรือมีอาการอะไรยังไง
ก็แพทย์วินิจฉัยแล้วก็มีใบรับรองแพทย์อยู่นะครับซึ่งตอนแรกก็แจ้งว่าเป็น panic ซึ่งเป็นจริงไหมอันนี้ก็อาการน้องก็บ่งบอกว่าคล้ายๆใกล้เคียงอยู่ นะครับใกล้เคียงอยู่ที่เป็น panic แต่ว่าพอตรวจออกมาใบรับรองแพทย์ก็เขียนเป็นอีกแบบหนึ่ง
เขียนเป็นอีกแบบคือ
ซึ่ง ก็เขียนเป็นอันนี้เปิดเผยได้ก็จริงๆก็ไม่ได้อยากเปิดเผยมากนะเพราะว่าเป็นเรื่องของผมไม่แน่ใจว่ามันเปิดเผยได้ไหม
ครับ โอเค ก็คือแต่มันไม่ใช่เรื่องของอาการ panic นี่เหรอครับหมายถึงใบรับรองแพทย์ไม่ได้บอกแบบนั้น
ใช่ใช่ครับ ใช่ไม่ได้บอกแบบนั้น
แต่ที่ผ่านมาน้องมีอาการแบบเนี้ยเท่าที่โค้ชทราบในฐานะที่เราต้องเป็นคน coaching ให้กับน้องเขาเนี่ยเขามีอาการ panic แบบนี้เวลาตื่นสนามบ่อย
ครับ จริงๆจริงๆ coaching จะเป็นโค้ชป้อมอีกคนหนึ่งผมจะเป็นคุมเรื่องของโค้ชทั้งหมดของ
อ๋อครับ
แคมป์นักกีฬาทีมชาติของ e-sport
ครับ
นะครับก็ดูทุกโค้ชเลยเหมือนกันแต่ว่า
อืม
panic ผมเพิ่งเคยเจอ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ครั้งแรกที่เคยเห็นน้องแข่งก็แข่งกับผมก็อาการปกติ ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ
เมื่อคืนเห็นโค้ชป้อม โพสต์บอกว่าคือก่อนหน้านี้เหมือนมีคนตั้งข้อสงสัยในตัวของน้องเกียวเหมือนกัน แล้วก็โค้ชป้อมบอกว่าเคยมาปรึกษาเฮดโค้ชด้วยเหมือนกัน
ครับ
ถึงประเด็นนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ประเด็นนี้ก็คือในทีมเริ่มสงสัย ดีกว่าว่าจริงหรือไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็ไม่ได้ปักใจเชื่อว่าน้องจะทำหรือไม่ทำไม่ได้สรุปด่วนสรุปอะไรขนาดนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องพิสูจน์ด้วยหลักฐานกันต่อไปเราก็เลือกที่จะเชื่อว่าไม่ได้ทำมากกว่านะครับณชั่วโมงนั้นดีกว่านะครับเลือกที่จะไม่เชื่อแล้วก็ ให้บรรยากาศของทีมคือตอนนั้นมันเสียบรรยากาศไปแล้วว่าอีกวันหนึ่งเราจะแข่งครับมันก็ต้องบูสต์เรื่องของสปิริตนักกีฬาเรื่องของบรรยากาศในทีมให้มันกลับมาให้ได้แล้วทุกคนก็เลือกที่จะเชื่อใจ Tokyogurl แล้วก็ไปกันต่อนะครับเพื่อเป้าหมายเดียวกันนั่นคือเหรียญทองให้ทีมชาติไทย ครับ
ตอนนั้นน้องเกียวเขาชี้แจงแล้วว่ายังไงคะแล้วทั้งทีมถึงเลือกที่จะเชื่อใจ Tokyogurl
คือ Tokyogurl ค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ทำแล้วก็ยังยืนยันว่าไม่ได้ทำซึ่งอย่างที่ผมบอกผมก็ไม่ได้คาดคั้นความจริงว่าน้องทำหรือไม่ทำ
อืม
เพราะถึงจังหวะนั้นแล้วในมันใกล้เกินไปที่จะมาหาความผิดว่าใครทำหรือไม่ทำเพราะว่ามันต้องไปต่อครับมันก็เลยต้องบูตตัวเองกันขึ้นมาแล้วก็ยอมรับและเชื่อใจซึ่งกันและกัน
อืม ตอนที่โค้ชไปรับน้องเกียวออกจากโรงพยาบาลคือเมื่อวาน
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมสภาพจิตใจน้องเป็นไงเพราะตอนนั้นน่ะน่าจะโดนกระแสสังคมเยอะพอสมควร
น้อง จริงๆน้องแย่ส่วนหนึ่งนะครับก็รู้สึกผิดอยู่นะครับก็ได้คุยแล้วก็น้องก็เบาลงมีอาการที่ผ่อนคลายขึ้นแต่ว่า รู้สึกผิดที่ในเรื่องของที่ตัวเองทำผิดอันนั้นน้องยอมรับเรื่องของที่เป็นกระแสข่าวมาก็เป็นเรื่องของโปรแกรมที่โหลดลงมา
อืม
อันนั้นน้องยอมรับว่าผิดนะครับส่วนเรื่องนิ้วกลางอะไรก็ยอมรับนะครับก็ตรงนี้ก็ น้องเข้าใจอยู่นะครับเข้าใจอยู่แล้วก็ไม่ได้มีท่าทีแข็งขืนอะไรแต่
ถามน้องเขาไหมคะทำไมถึงโหลดโปรแกรมนั้น
ครับ ไม่ได้ถามครับเพราะว่าด้วยอาการน้องผมไม่ได้อยากวุ่นวายแล้วก็ไม่อยากเอาเรื่องซีเรียสหรือเรื่องอะไรเข้าไปให้น้องรวมถึงโซเชียลต่างๆก็เลยให้น้องเขา
ครับ
อยู่กับตัวเองมากขึ้นครับ
ครับครับ
ที่จะต้องแตกต่างกันหรือเปล่า
ครับ ตอนซ้อมต้องถามทางโค้ชป้อมอีกทีหนึ่งครับเพราะผมไม่ได้อยู่ดูน้องซ้อมเท่าไหร่ ครับ
ได้เดี๋ยวอัปเดตประมาณ